วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราไป
งานพระแท่น
อืมกรอบมากคือแบบต้องบอกเลย
ทั้งแบบ
จบคลิปนี้ไปอะไปตรวจเบาหวานกัน ในงานที่ผมไปเดินอะ อีกประมาณห้านาทีสิบนาทีจะมีสงครามแย่งห้องน้ำกันเกิดขึ้น สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้มาพบกับช่อง Do Everything Channel นะครับผมไอไอช่องที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับผม
พี่ขยันนะ
โอเค วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราไป
งานพระแท่น
ที่ผมไป
งานจังหวัดอุตรดิตถ์
ใช่ แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวก่อน แล้วค่อยไปดูคลิปอันนั้นอ่าแต่เราจะไม่
ต่อซื้ออ่าครับ
spoil ว่าเราใช้งบไปเท่าไหร่
อ่า
อ่าเราจะไม่ spoil นะครับ
แต่งบเนี้ยไม่ถึง
ใช่ แต่คือเราจะไม่บอกนะว่าใช้งบไปเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากจะรู้ก็รอ
ดู
เออ รอก็แล้วกด subscribe แล้วกดรูปกระดิ่งไว้นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมารีวิวอะไรก่อนดีก่อนที่เราจะ
เอาของวางก่อนของว่างเดี๋ยวค่อย
อ่า เอา เดี๋ยวเราจะมารีวิวของ เอาอันนี้ก่อน
โอ้
อ่า เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่า อันนี้คือผมรีวิวไปแล้ว อ่า ก็กดตัวบริเวณนี้ไปดู อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็รีวิวนิดนึงเผื่อลืม นะให้กล้องให้กล้องรีวิวดีกว่าเพราะผมรีวิวไปแล้ว อืมกรอบมากคือแบบต้องบอกเลย
ดูทั้งแบบ
<laughs>
อืมกรอบทั้งเหงือกเลย
อืม ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นขนมที่ผมกินแล้วไม่รู้สึกเบื่อ แต่ว่าถ้ากินไปเรื่อยมันก็เลี่ยนถ้ากินไปเรื่อยรู้สึกเลี่ยนนะ
เป็นขนมที่มันติดฟัน
ใช่ แต่อร่อยไหมอร่อย
ก็ใช้ได้
ต่อไปเรามาดูของงานพระแท่นเลยดีกว่า เราไม่ต้องมาเสียเวลาของ ที่ผมไปซื้อแยก เพราะว่าเดี๋ยวคนตัดจะตัดเยอะ เราเริ่มจากอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนไหมเราเริ่มจากฮาร์ดไข่ก่อน อ่ะ อันนี้ของกล้อง
ครับไม่ใช่ตามผมนะ
<laughs> อะไรนะ
ไม่ใช่ตามผม
<laughs> จังตังพี่นี่แหละ อ่าโอเค นี่ฮาร์ดไข่นะครับ อันนี้จะเป็นข้างบนนี้เขาจะใส่แล้ววิปครีม
อืม ปล่อยวิครีมโรยเปิดคอ
กับ อ่า เรามาชิมกันเลย นี่นะ ดูนะ อืม ดูไส้ข้างใน
อืม
ดูมีไส้ข้างในด้วย
ไส้โบ
เออไส้โบ แต่ก็ถือว่ามีนะ แต่ว่ามันจะเป็นไส้ตรงนี้มันอยู่ข้างนอก
มันมีอยู่แล้วทาไข่ใส่เนี่ย
ฮะ
มีอยู่แล้วแบบเนี้ย
เออช่างมันเถอะ ถือว่าเรารีวิวในแบบของเราแล้วเนาะเออ แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย อืม คือต้องบอกก่อนว่าจบคลิปนี้ไปอะไปตรวจเบาหวานกัน
โคตรหวาน
หวานมีแต่ของหวานนะครับ
เอ้ยมีผลไม้อย่าง
เอออืมอร่อยไม่อร่อยอะเรากินหมดอะนี่ต่อไปเรามารีวิว
อร่อยจริงชาไข่
อะไรกะหรี่ปั๊บเหมือนน่าจะไม่มีไส้ไหม
มันไม่ใช่กะหรี่ปั๊มนะ
เออมันแต่มันลักษณะมันเหมือนเป็นกะหรี่ปั๊บนะแต่คือไม่มีไส้ปะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
แบบ
ใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะเอาง่ายๆมันคือเหมือนมันเหมือนลักษณะเป็นขนมปังปิ้งอะสำหรับผมอะ
ไอ้ขนมฝรั่งเศส
อืม
ดูมาอ่ะไม่รู้คืออะไร
แต่ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับรสชาติเป็นไงรีวิวหน่อย
หอมนม
ใช่
ขึ้นมาอย่างแรกเลยกลิ่นไหม้ด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไม่
ไม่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 มันเป็นแบบ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มันคือลักษณะเป็นสีแบบไม่ไหม้แต่ว่ามันเป็นแบบมันอยู่กับเตาปิ้งอ่ะมันก็ไม่แปลก
แต่นมอะหอมมาก
ใช่
แบบคำแรกเคี้ยวปุ๊บรู้สึกเลย
ถ้าถ้ามีไส้อีกหน่อยนะจะเพิ่มรสชาติได้ดีมาก
มาไว้กินกาแฟ
ใช่เอาไว้กินกาแฟเฮ้ยแต่ถ้ามีไส้เพิ่มอีกหน่อยสำหรับผมนะมันจะสุดยอดมากอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะแต่เรากินหมดอ่ะคิดดูอ่ะนะครับแต่ถ้าวันนี้เราถ่ายวันที่เท่าไหร่นะสิบหกใช่ไหมแล้วเป็นวันสุดท้ายของงานพระแท่นแต่ถ้าใครอยากมาซื้อใครอยากมาเที่ยวงานพระแท่นก็รอปีหน้านะครับ
ไม่ไม่มีงาน
งานอะไร
งานลังสาดครับ
เออ
อ่า
งานงานรังสรรค์ก็มีนะครับแต่ถ้าใครอยากมางานพระแท่นก็ต้องรอปีหน้า
เขาจัดปีละครั้ง
ใช่ ใช่เขาจัดปีละหนึ่งครั้งนะครับแต่คือเขาจัดถึงวันที่เท่าไหร่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะปีหน้ามาอันนี้เราแบ่งกันได้แบ่งได้แบ่งได้เนี่ย
เดี๋ยวอิ่มยังไม่กินข้าวเย็น
แบ่งได้โอ้เป็นใช่เป็นแป้งกรอบโอ้โหมันจะมีไส้ข้างในนี่ของกล้องนี่นะของผมนะนี่นะ
แป้งกรอบและเหนียวมาก ไข่แน่นมากเลยทุกคนดูข้างใน
อืมอืม
ผมว่าถ้ากินร้อนๆอร่อย
ใช่
อันนี้มันเย็นละ
ถ้าตอนซื้อเขาเขาแช่ไว้นานไงโอเคคือ feel feel เป็นไง
นุ่มนะนอกกรอบนุ่มนุ่มในเนี่ยไอ้ตรงไข่เนี่ยนุ่มมาก
โอ้รีวิวเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ ก็หมดไปแล้วนะครับเออแต่ต้องบอกก่อนว่าขยะนะครับก็ทิ้งไว้เป็นที่โฟมก็มันไม่มีวันสลาย
หนูครับหนูหลุมหยอกหยอกหยอก
คือโฟมไม่มีวันโฟมไม่มีวันย่อยสลายเราก็ต้องเก็บไว้ทำอย่างอื่นก็ได้หรือว่า อ่าหรือเราอาจจะไม่ต้องใช้โฟมก็ได้นะครับอ่าแต่เราจะเก็บไว้ก่อนเนาะ เพื่อว่าเราเราลดภาวะโลกร้อนก็แล้วกัน เนี่ยเราเป็นช่องแบบ โอเคต่อไปเรามาชิมอันนี้กันโอ้แต่ถือว่าเล็กมาก ตอนแรกไอตอนที่
เอาไปดูใกล้
อ่าอ่านี่นะ ตอนที่ซื้อมามันเล็กนะประมาณนี้อ่ะเรามาชิมกันดีกว่าแต่คือมันมีช้อนเดียวแต่เรามีสองคน เอายังไงดี
นี่
มือ
yes
อ่ะกล้อง อันนี้ของผมนะ
อ่า
ดู นะมันจะเล็กแบบประมาณนี้ อ๋อ คือเอาไว้เป็นแบบท็อปปิ้งเอาไว้โรยกับ ไอ้ขนมเบื้องที่มันไม่ใช่ไอ้ขนมเบื้องอันนี้นะมันจะเป็นแบบ มันเล็กไอ้อันเล็กๆแล้วมันจะมีไอ้วิปครีมข้างบน น่าจะประมาณนั้นผมจำชื่อไม่ได้ละ อืม
มันคือเยลลี่
ใช่มันแต่มันคือเยลลี่แต่
กลิ่นแอปเปิ้ลหน่อยๆแล้วก็มีหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆ
ใช่แล้วว่าเราจะมีอะไรให้รีวิวเราก็รีวิวหมดเลยเออ
แต่ผมขอไม่กินหมด
ใช่แต่แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะต่อไปเรามาดูขนมอันนี้กันเขาเรียกว่าขนมเบื้อง
ของโปรดผมเลย
ใช่ นี่นี่ซื้อให้กล้องมาแบบโดยเฉพาะให้กล้องได้ลองกินมันมีหลายหลายหน้ามันจะเป็นหน้าแบบสีมันจะเป็นหน้าสีนะ
อ่านี่ผมบอกให้
มันจะเป็นหน้าสีนะ
อันนี้ไข่เค็มอ่า
อ่า
สีส้มไข่เค็ม
อ่า
อ่าเดี๋ยวเอาออกให้ดู
อ่าเดี๋ยวต้องแกะก่อน แกะต้องแกะ ใช่เฮ้ยแต่แต่ตอนเราออกอะกลัวมันหักมากกว่า เราต้องอย่างนี้ เออ ลองกินอุ้ยอุ้ยหักหัก
เฮ้ย เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยหักเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอันนี้มาก่อน เอออันนี้จะเป็น
เอา
อุ้ยหักแล้ว
ไอ้ ไม่เป็นไร อันนี้ นี่
นี่มันจะได้สมบูรณ์
อันอันเหลือง
มันจะได้สมบูรณ์นี่
อันเหลืองๆนี่จะไส้ไอ้นั่นฝอยทอง
อ่าแต่เราเดี๋ยวเราขอลองชิมอันนี้ก่อนนะ
อ่า อาชิมแป้งเดี๋ยวก่อนนะ
ชิมแป้งมันก่อน แป้งกรอบ ตัวไส้
ครีมมันหวานๆหน่อยๆ
มันเป็นไส้อ่ะเราชิมรสอ่าชิมไส้มันหน่อย เรามาชิมไส้ นี่ เดี๋ยวต้องแบ่งให้กล้องหน่อยเออ เดี๋ยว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 
เยอะไปเลย
โอเคประมาณนี้ นี่นะไส้มันนะนี่ผมมีไส้นะปึ๊บดูนะ มันจะมีไส้ เป็นรสอะไรนะฝอยทองใช่ไหม
ฝอยทอง
อืมมันจะเป็นความแบบฝอยฝอยฝอยทองมากกว่า
กินชัดเจนมาก
ใช่
แต่ความหวานไม่ออกเลย
อืมแทบจะคือแทบจะมีความหวานมีนะแต่ว่ามันจะมีน้อย มันไม่ถึงกับน้อยมากนะครับแต่ถือว่ามีน้อยอยู่ ต่อไปอันนี้คือรสอะไรนะ
เออไข่เค็ม
ผมบ่นเลยไหม
มา ไม่ชอบอันเนี้ย อ่านี่รสไข่เค็ม
แต่ต้องแต่บอกว่าอร่อยไหมอร่อยนะ รสไข่เค็ม
อร่อย
เออแต่ นี่กินกับไอ้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่มีไส้ใช่ป่ะ กินกับไอ้นี่ก็ได้เนี่ย นี่ เป็นท็อปปิ้ง อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าใครจะ renovate อ่า เห็นว่าอร่อย อันนี้คือรสไข่เค็มใช่ไหม
เอ้ย อันนี้ไม่เหมือนไข่เค็มมันเป็นมะพร้าว ไม่มันเป็นมะพร้าวอันนี้อันนี้มะพร้าว
เดี๋ยวลองกินไส้ก่อน
ไม่เชิงไข่เค็ม
ใช่ไม่มีความเป็นไข่เค็ม มันจะเป็นแบบ
มะพร้าวเลย
มะพร้าวเลยมะพร้าวล้วนผมว่าทุกอย่างอ่ะในเนี้ยมีแต่เป็นเป็นมะพร้าวเกือบหมด
อ่ะ ไอ้เอาฝอยทองไม่ใช่
อ่าแต่ฝอยทองแบบ จบคลิปนี้ไปนะ
หาหมอ
ใช่ไปตรวจเบาหวานเลย
ผมแนะนำมีอย่างหนึ่ง
ว่า
มันจะมีอีกอย่างหนึ่ง ไม่บอก นะ
อ๋อ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาดู รองานไอ้นั่นก่อนงานลังศาสตร์
อืม
อ่า แล้วผมซื้อมาให้ดู อ่านี่อีกอันนึง
อ่า
เดี๋ยวลืมละ
อันนี้เป็นวิเชนแต่เขาไม่ได้จ่าย
เบคชุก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 อะไรไม่รู้เขาไม่อยากเออ
เออ เนี่ย จะเป็นอ่ะลองชิมมัน
อ่า
รู้แต่มันแตกง่ายมาก
อืม
ยุง มันคือขนมปัง
คือ
สำหรับผมนะ
โฮมมี่ดีๆนั่นเอง
มันจะเป็นรสแบบขนมปัง ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่เขาไม่จ่าย ถ่ายคลิปทีไรรถมาทุกทีเลย ถามแบบรถเป็นอะไรกับช่องดูแอปไปติ้งมาแล้ว อืม
ผมว่ากินคู่กับกาแฟอร่อย
ใช่ อ่ะต่อไปเรามาเอาของ
ผลไม้
ทำของสุขภาพกัน แบบ
ไม่จ่ายบังไว้
อ่าบางวัน <laughs> เขาไม่ได้จ่าย อันนี้เขาควรจะจ่ายเพราะว่ากินเกือบทุกวันเลยถ้ามีตังค์
นี่พริกเกลือ ของมันต้องมี
ใช่
นี่
แล้วกับผลไม้ตัวนี้
สูตรผมทำเอง
พร้อมกับผลไม้ตัวนี้
อ่า นี่ มะปราง ยังไม่สุก
บอกตรงนะมองทีไรไม่ค่อยเหมือนมะพร้าวสักทีเลย มันเหมือนเป็นแบบมะม่วงอะไรเงี้ยเออ
อ่า
แต่ถามว่าผลไม้
มีเหลืองๆไหม
นิดนิดแต่ถามว่าในงานในงานที่ผมไปเดินอะ <laughs> ในงานที่ผมไปเดินอะถามว่ามันมีขายไหมมันมีแต่ว่าผมไม่ได้แบบเข้าไปลึกให้ทุกคนได้เห็น อ่าแต่ก็ ก็จะสังเกตได้ว่าเออมันมีแหละ มี
แนะนำ ตอนสุกอร่อยกว่า
ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมลองชิมดู อันนี้ ผมจิ้มนะแต่
อ่านี่ นี่
อืม เขาจิ้มแล้วมันหวาน
อืม
ถ้าลองไม่จิ้มนะ ถ้าลองไม่จิ้มนะอันนี้คือไม่จิ้มนะ
ก็เปรี้ยวไง
อืม รักสุขภาพจริงๆ
เออ
เมื่อกี้เรากินของแบบให้โทษเรา เรากินของที่มีประโยชน์ต่อเราบ้างนะครับก็
เรื่องการขับถ่าย
ก็สำคัญ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
กินชั่วโมงนึง
ผมว่านะถ้ากินอันนี้หมดนะอีกประมาณห้านาทีสิบนาทีจะมีสงครามแย่งห้องน้ำกันเกิดขึ้น แต่สำหรับเราสองคนไม่เป็นไรเพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเดียวกันนะครับเพราะว่าเราอยู่คนละที่เออเราอยู่คนละบ้านแต่ว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันอ่า อ่าก็ นะครับก็มีเท่านี้แหละครับมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย นะครับถ้าของทั้งหมดนี้ก็ ถามว่าตัวนี้คือทำลายสุขภาพไหมก็ก็ถือว่าทำลายสุขภาพแต่ถ้า กินแบบ กินแบบพอประมาณเนี่ยก็กินได้นะครับแต่อย่างน้อยเราก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วย นะช่วงนี้ก็เป็นมีโรคระบาดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมอ่ะก็ในเมื่อ ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จรอรออีกวันหนึ่งนะ รอคลิปใหม่นะครับก็โดยการที่เรากด subscribe พอกด subscribe เสร็จเราก็กดรูปกระดิ่งจากสีแดงจากปุ่ม subscribe ที่เป็นสีแดงให้มันเป็นสีเทาแล้วก็ พอมันจะพอมันเป็นสีเทาปุ๊บมันจะมีรูประฆังอ่ะให้กดรูประฆังด้วยอ่า นั่นแหละ กดระฆังเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ถือว่า
แบตหมดแล้ว
ใช่แบตเกือบหมดละเราต้องแบบต้องรีบกินให้หมดดีกว่านะครับเรา กินให้หมดเลยไหม ไม่เป็นไร เปรี้ยว เปรี้ยวเหรอ อ่ะก็เรารีบกินให้หมดดีกว่าเผื่อจะได้แบบเราจะได้แบบเขาเรียกว่ายังไงวะช่างมันเถอะเออเราจะได้แบบเหลือขยะที่จะต้องไปทิ้งแล้วก็เหลือเก็บรักษา กันไว้นะครับอ่าวันนี้อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องของ
อะไรไม่รู้ลืมลืมลืมไม่น่าจะได้ลงละ
Exercise เออ Exercise ต่อก็ไปกดติดตามด้วยเออเผื่อมีคลิปใหม่ลงนะครับ ก็วันนี้ ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ